เคล็ดลับเติมบุญให้ตัวเองทำได้ทุกวันที่ใดก็ได้ เพียงพนมมือไม่ต้องจุดธูปแล้วระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาประจำตัวแล้วกล่าวตามนี้ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล ได้กระทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน รวมทั้งบุญในปัจจุบันชาตินี้ ขออุทิศบุญนี้ให้กับตัวข้าพเจ้า ให้กับสังขารมนุษย์ของข้าพเจ้าในภพชาติปัจจุบัน เจ้าเกณฑ์ชะตาและเทวดาที่รักษากายสังขารของข้าพเจ้า ขอให้ดวงจิตกายทิพย์กายสังขารของข้าพเจ้า ที่ได้ตกอยู่ในภพภูมิที่ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน สุขภาพร่างกาย ที่ได้รับความเจ็บป่วย โชคลาภที่ไม่มี ขออำนาจบุญกุศลเหล่านั้นส่งผลให้ดวงจิตกายทิพย์กายสังขารของข้าพเจ้าจงหลุดพ้นจากวิบากกรรมเหล่านั้น ขอจงเปิดสิ่งที่ปิด เปิดด้วยบุญกุศลนี้ด้วยเถิด